พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราปิดโมเดลแรกไปก่อนนะครับ โมเดลที่เราทำเมื่อกี้ก็ปิดไปก่อนก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำตัวอย่างที่กระพริบ แอล อี ดี หรือสร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมาโดยใช้กล่อง Pulse Generator ไปแล้วนะครับ เออผมอยากอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับ โค้ดที่มันโดน gen ออกมาด้วยโดย MATLAB นะครับ ปกติ โค้ดมันโดน gen ออกมาได้หลายแบบ แล้วแบบที่เราใช้ในไวจังเนี่ยเราเรียกว่า multi rate single tasking นะครับ ความหมายมันก็คือว่ามันจะมี base sample time หนึ่ง sample time นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในระบบสีแดงเนี่ยคือให้ทำงานทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที สีเขียวเนี่ยให้ทำงานทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที สีขาวเนี่ยทำงานทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับ นับไปตามช่อง คราวนี้ multi rate single tasking หมายความว่าในระบบเราสามารถมี task ที่ทำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า พร้อมกันได้ สาม สาม sample time วิธีทำก็คือว่า งั้นเราก็มาดูสิว่า sample time ที่เล็กที่สุดมันคืออะไรใช่ไหมครับ เช่นอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะนับไปพอถึง สาม ครั้งก็ทำทั้งสีแดงและสีเขียว แล้วพอครบ ห้า ครั้งก็ทำสีแดง กับสีขาวด้วยนะครับ อันนี้ก็คือกลไกของ multi rate single tasking แล้วเราจะดูได้ยังไงว่า Simulink Simulink model ของเราอ่ะ มัน rate อะไรบ้างก็คือไปเซตที่ sample time ของแต่ละกล่องนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยมันจะมีช่อง sample time อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงว่าตัวโมเดลที่เราทำเมื่อกี้ เอ่อเช่น ตัวนี้นะครับ แต่ละกล่องเขาก็จะมียกเว้นกล่องนี้ที่จะไม่มี sample time นะครับ กล่องนี้จะมี sample time นะครับ การที่เราใส่ลบหนึ่งเนี่ย แปลว่าให้ inherit หรือไปดึงข้อมูลจากกล่องหน้ามาใช้ นะครับ เช่น ถ้าผมอัปเดตนะครับ โมเดลนี้กด Ctrl D doc เราจะเห็นว่าสีของกล่องเนี่ย มันเปลี่ยนนะครับ สีแต่ละสีเนี่ยมันจะสื่อว่าคือ sample time เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Ctrl J เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่าสีแดงคือ discrete ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สีเขียวคือที่ หนึ่ง วินาที เหตุผลที่สีเขียวเป็น หนึ่ง วินาทีเนี่ย เพราะว่าเราบอกว่าเรา toggle พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ่อ period ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอ่อ period สอง วินาที เอ่อเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ duty cycle นะครับ มันก็เลย บอกว่างั้นต่ำสุดที่จะต้องใช้กับชุดนี้ก็คือทุกหนึ่งวินาทีค่อยเปลี่ยน จะได้ไม่ต้องมาทำอะไรกันหลายครั้งนะครับ ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถมี multi rate system ได้ใน Simulink เลย เราแค่ใส่เลข sample time เข้าไปนะครับ ในช่อง sample time การใช้ลบหนึ่งมันมีข้อดีคือถ้าสมมุติระบบเราเริ่มซับซ้อนเนี่ย แล้วเราอยากจะลองหลาย ๆ sample rate เราแค่ไปเปลี่ยนกล่องต้นกล่องเดียว กล่องหลังมันก็เปลี่ยนตามกันหมด งั้นข้อดีหรือประโยชน์ของการใช้ลบหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ข้อจำกัดของการใช้ multi rate single tasking ก็คือว่างั้น task ทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องเสร็จภายใน base sample time คือเวลาที่น้อยที่สุด อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนะครับ แต่ว่าอย่าง task เช่นไปเขียน แอล ซี ดี หรืออะไรเงี้ยที่มันไม่จำเป็นต้องเร็วมาก เราก็จะทำ C code ให้มันไปจัดการตรงนั้นให้ ถ้าเกิดพอถึงไม่เสร็จภายใน หนึ่ง sample time เนี่ย มันก็จะทำต่อให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเวลา gen code มาแล้วนะครับ ไปทำงานใน embedded system ในระบบในตัว microcontroller เนี่ย เรานับเวลายังไง ตัว ARM Cortex M ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมี timer ที่เรียกว่า SysTick นะครับ SysTick ก็คือเป็น timer ตัวหนึ่งแหละ แต่เขาตั้งชื่อพิเศษว่ามันคือ System Tick มันเป็นนะครับ timer ที่เอาไว้นับเวลานะครับ เช่นถ้าผมบอกถ้าเรามีเคาน์เตอร์สองบิตเนี่ย แล้วผมบอกว่าทุกๆบิตเนี่ย ทุกๆเขาเนี่ย นับได้หนึ่งวินาทีต่อเขาแปลว่านับสูงสุดผมนับได้สองวินาทีใช่ไหมครับ ถ้ามีแค่สองเออขอโทษทีถ้าสองบิตก็แปลว่าสี่วินาทีนับได้สูงสุด เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งบิตเนี่ยมันได้ อ่าหนึ่งวินาทีหนึ่งเขาอะฮะ หนึ่งเขาหนึ่งวินาที ถ้าสี่เขาเพราะสองบิตได้สี่เขาสองกำลังสองเอ่อสองกำลังสอง ได้สี่เขาก็เลยเป็น ได้สูงสุดคือ สามวินาทีเพราะนับศูนย์ไปด้วยสี่เขานะครับ ถ้าเป็นสี่บิต ก็จะนับได้ สิบห้าเขาเอ่อสิบหกเขาก็คือสิบห้าวินาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นแปดบิตก็จะนับได้สองร้อยห้าสิบห้า เอ่อก็คือแต่ถ้าเราบอกว่าหนึ่งเขามันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีเนี่ย ก็จะนับได้สูงสุดคือ สองจุดห้าห้า วินาที แล้วตรงนี้มันมีผลยังไง ก็คือว่าเวลาเราทำ Single Rate Multi Tasking เนี่ย ไอตัว SysTick มันเป็น timer ยี่สิบสี่ บิตนะครับ timer ยี่สิบสี่ บิต งั้นแปลว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ว่ามันจะนับสูงสุดได้ถึงเวลาเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับ base sample time เท่าไหร่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งที่ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้นะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมกะเฮิรตซ์เพราะว่า เอ็ม ซี ยู ตัวนี้มันวิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ ก็แปลว่าเราจะสามารถวิ่งได้สูงสุดก็คือ สอง ยกกำลัง ยี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเวลาสูงสุดที่ SysTick เราอ่ะจะทำได้นะครับ แล้วในการตั้ง SysTick เนี่ยมันจะมี สอง โหมดก็คือ Auto กับ Manual ตอนนี้เราใช้โหมด Auto อยู่นะครับ เวลาเราจะตั้ง SysTick ถ้าง่ายสุดไม่คิดอะไรก็ Auto นะครับ แต่ถ้าจะ Advanced ขึ้นมาก็มี option ให้ตั้งในนี้ได้นะครับ Manual Set Sample Time ก็เลือกตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้ มันก็จะไปกำหนด SysTick ให้เรา ซึ่ง SysTick ตัวนี้ก็คือ Base Sample Time ของไอตัว Multi Rate Single Tasking ที่เป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ ที่ นำเสนอตรงนี้เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติใช้งานแล้วจำเป็นต้องเช็ค real time จริงๆ ก็จะต้องมาดูตรงนี้ด้วยว่าในหนึ่ง sample time ทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จทันหรือเปล่า แล้วในการ set auto เนี่ยมันจะไม่เหมือน manual ถ้า auto เนี่ยมันจะเลือกว่าน้อยที่สุด แต่น้อยที่สุดที่ลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า ถ้าเรามีโมเดลนะครับที่มี task ที่ทำงาน ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีอันหนึ่ง task ที่สองทำงานที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า วินาทีอันหนึ่ง task ที่สามเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีอันหนึ่งใช่ไหมครับ งั้นเวลาที่น้อยที่สุด ถ้าเราดูตัวเลขตรงนี้ที่เป็นตัวหารร่วมมันก็น่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้โหมด auto ในการคำนวณอ่ะ มันจะไม่ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มันจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือมันจะเลือกว่าทศนิยมเท่าไหร่แล้วให้เปลี่ยนเลขตัวท้ายเป็นหนึ่งให้หมดนะครับ งั้นมีแค่ตรงนี้นิดเดียวว่าข้อแตกต่างระหว่างการเลือก sample time ถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็แนะนำให้ตั้ง auto แต่ให้รู้ว่ามีประเด็นตรงนี้ว่าสามารถเลือก manual ได้นะครับ ถ้า auto มันจะลงท้ายด้วยหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ตรงนี้ก็จะจบในส่วนของเอ่อเกี่ยวกับ SysTick นะครับ แล้วก็ Single Rate เอ่อ Multi Tasking นะครับ Single Rate Multi Tasking System.